สวัสดีค่ะ เลขมงคล วันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 สำหรับวันที่ 5 ธันวาคม 2567 เป็นวันพ่อแห่งชาติ ถือเป็นวันสำคัญของไทย นอกจากนี้เป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ก็ยังคงเป็นที่ยกย่องบทบาท และพระคุณของพ่ออีกด้วย โดยบรรดานักเสี่ยงโชค ได้มีการสอบถามเลขมงคลที่เกี่ยวกับพระองค์ท่านอย่างไม่ขาดสาย ทั้งนี้จากข้อมูลพบว่าเลขดังเลขมงคลขายดีคือ 59 95 905 ซึ่งเป็นเลขท้าย 2 ตัวเกี่ยวกับพระองค์ ซึ่งได้สวรรคตเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2559 ทำให้ขายดีกว่าเลขอื่นๆ ส่วนเลขดังเลขมงคลได้แก่ 89 98 59 95 75 57 13 และ 31 ซึ่งเป็นเลขมงคลเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้น อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลขอบคุณมุมข่าวค่ะ